สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับลูน่ารับหน้าที่สปอยมังงะ ช่องอ้วนน้อยซอยสองนะคะ มังงะที่จะนำมาสปอยนี้มีชื่อเรื่องว่าเกาะปีศาจผลงานของมาซายะโฮกาโซโนะซึ่งจะมีทั้งหมด สิบสี่ เล่มจบนะคะ และเล่มนี้เป็นเล่มที่สอง ไปติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ ตอนที่หก ชายร่างผอมที่ในตอนนี้ร่างกายเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อ เขาคนนี้คือโยเซฟ โยเซฟบอกว่าตัวเองได้รับพลังมาจากพระเจ้า ทุกคนตกใจมาก แต่อุเอฮาระนำหม้อซุปปลาที่ต้มเดือดๆสาดใส่หน้าของโยเซฟ โยเซฟร้องด้วยความเจ็บปวด ชายหัวหมูหรือคาโอรุ รีบเข้ามาดูแลพ่อของตัวเองในทันที อุเอฮาระโกรธที่โยเซฟมีส่วนในการจับตัวฮิงาชิยามะไป จึงตั้งใจจะกำจัดเขา แต่คาโอรุนั้นโกรธอุเอฮาระมาก เขายกเลื่อยไฟฟ้าขึ้นมา อุเอฮาระที่เห็นคาโอรุนั้น เธอไม่ได้กลัวเขาเลย เธอพูดท้าทายจนคาโอรุโกรธ เขายกเลื่อยไฟฟ้าขึ้นมา อินะ ฟูจิอิ และคุรากิ ที่เห็นคาโอรุพุ่งเข้ามาก็รีบไล่ให้อุเอฮาระวิ่งไปทางอื่น เพราะพวกเขาไม่เกี่ยวกับการที่อุเอฮาระไปต่อว่าคาโอรุเลย อุเอฮาระไม่มีทางเลือก เธอเลยต้องวิ่งหนีไปอีกทาง ส่วนคนที่เหลือยกเว้นทาคาฮิสะก็รีบวิ่งหนีไปอีกทางโดยไม่สนใจอุเอฮาระเลย อุเอฮาระพยายามวิ่งหนี แต่เธอสะดุดล้ม คาโอรุยกเลื่อยขึ้นมาจะฟันอุเอฮาระ แต่ทาคาฮิสะเอาท่อเหล็กมาฟาดที่ตัวคาโอรุจนเขาหยุดชะงัก เมื่อทาคาฮิสะเห็นแบบนั้น เขาก็ใช้ท่อเหล็กฟาดไปยังคาโอรุไม่ยั้ง เขาฟาดไปที่หัวของคาโอรุจนเลือดของคาโอรุไหลออกตา คาโอรุหันมามองทาคาฮิสะอย่างโกรธแค้น เขาหันมาทางทาคาฮิสะ แต่จังหวะนั้นเลื่อยไฟฟ้าในมือของคาโอรุก็หลุดมือ ใบเลื่อยที่ทำงานอยู่ปักเข้าท้องของคาโอรุ มันเลื่อยหน้าท้องของคาโอรุจนกลายเป็นแผลใหญ่ ไส้และเครื่องในของคาโอรุไหลออกมา คาโอรุล้มลงไปนอนอยู่กับพื้นทันที ฟูจิอิและคุรากิเข้ามาดูร่างของคาโอรุ ส่วนอิโนะนั้นไปดูร่างของโยเซฟและเอาจมูกของเขาคืนมา อิโนะโกรธที่โยเซฟทำจมูกเขาบาดเจ็บจึงลงมือกระทืบโยเซฟที่ไม่ได้สติ เพราะโดนความร้อนจากซุป ส่วนฟูจิอิและคุรากิก็ลุมกระทืบคาโอรุด้วยความสะใจ เมื่อทาคาฮิสะเห็นแบบนั้นก็รู้สึกหวั่นใจ เพราะทุกคนเริ่มคลั่งกันไปหมดแล้ว ส่วนทางอุเอฮาระนั้น เดินไปหยิบมีดมาหนึ่งเล่ม เธอคว้ามันขึ้นมาด้วยใบหน้าที่ไร้สติ เธอพุ่งเข้าหาโยเซฟหวังจะฆ่าเขา แต่โยเซฟก็ได้สติก่อน เขาใช้นิ้วแทงที่คางของอุเอฮาระจนทะลุเข้ามาในปาก ตอนที่เจ็ด ภาพย้อนกลับมาในช่วงสองอาทิตย์ก่อน ย่านเมืองโตเกียว ช่วงเวลากลางคืน ตำรวจนายหนึ่งจับยากุซ่ามาทรมานพร้อมกับถามว่าคนที่เขาจับตัวไปถูกนำตัวไปไว้ที่ไหน ยากุซ่าที่โดนซ้อมจนอ่วมก็บอกว่าเขาพาตัวไปปล่อยที่เกาะร้างแห่งหนึ่ง ยากุซ่าไม่เข้าใจว่าทำไมตำรวจต้องอยากตามหาคนที่ถูกไปปล่อยตัวที่เกาะ เมื่อตำรวจได้ยินดังนั้นก็ยิงหัวของยากุซ่าทันที พร้อมกับบอกว่าเขาจะไปตามช่วยลูกสาวของเขาที่ถูกจับตัวไป กลับมาที่เกาะอูเอฮาระถูกโยเซฟเอานิ้วแทงทะลุคาง บาดแผลที่โดนน้ำร้อนลวกไม่เป็นผลกับเขาเลย ทาคาฮิสะก็วิ่งเข้ามาช่วยพร้อมกับท่อโลหะอันเดิม เขาฟาดไปที่โยเซฟ แต่โยเซฟใช้มือรับท่อโลหะอย่างง่ายดาย ทาคาฮิสะตกใจมาก เพราะเขาฟาดสุดแรง แต่โยเซฟกลับใช้มือข้างเดียวในการรับ ฟูจิอิและคุรากิตะโกนสั่งให้ทาคาฮิสะรีบจัดการกับโยเซฟ ตอนนั้นเองคาโอรุที่อยู่ด้านหลังของฟูจิอิและคุรากิก็รู้สึกตัวขึ้นมา ทางโยเซฟใช้มือเหวี่ยงท่อนเหล็กไปเต็มแรง ร่างของทาคาฮิสะนั้นกระเด็นไปตามแรงเหวี่ยง จังหวะนั้นเองโยเซฟใช้นิ้วมืออีกข้างแทงเข้ามาในรูหูของทาคาฮิสะ เลือดทะลักออกมาจากรูหูของทาคาฮิสะทันที ทาคาฮิสะร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด โยเซฟยกร่างของทาคาฮิสะและอูเอฮาระด้วยนิ้วมืออย่างง่ายดาย ท่ามกลางความตกใจของอิโนะ ฟูจิอิ และคุรากิ เมื่ออิโนะเห็นแบบนั้นเขาก็รีบวิ่งหนีไปทันที ฟูจิอิและคุรากิกำลังจะวิ่งตามไป แต่คาโอรุมาขวางไว้ คาโอรุนั้นมีไส้ไหลออกมาจากบาดแผลที่โดนเลื่อยไฟฟ้า แต่เขาเอาไส้ของตัวเองยัดกลับเข้าไปในท้อง คาโอรุนั้นเป็นคนประเภทที่ยิ่งเห็นเลือดยิ่งคลั่ง โยเซฟสั่งให้คาโอรุกำจัดฟูจิอิและคุรากิทิ้งซะ ส่วนเขาเองก็ยังทรมานทาคาฮิสะและอูเอฮาระด้วยการทะลวงนิ้วเข้าไปอีก ทันใดนั้นเองก็มีใครบางคนยิงเข้ามาที่แขนของโยเซฟ โยเซฟเจ็บมาก แขนข้างนั้นเป็นข้างที่เขาใช้นิ้วแทงรูหูของทาคาฮิสะ เขาจึงสะบัดร่างของทาคาฮิสะออกทันที คนที่ยิงนั้นคือนายตำรวจที่ตั้งใจจะมาตามหาลูกสาว เมื่อโยเซฟเห็นว่าตำรวจมีปืน เขาเลยเรียกให้คาโอรุมาช่วย แต่คาโอรุนั้นกลัวเสียงปืนมาก เขาจึงวิ่งหนีไปก่อน ตำรวจนำปืนกลับมาเล็งใส่โยเซฟอีกครั้ง แต่โยเซฟรีบเอาร่างของอูเอฮาระมาบังไว้ เพราะคิดว่าตำรวจต้องไม่ยิงอย่างแน่นอน แต่นายตำรวจบอกว่าเขาไม่ได้สนใจอูเอฮาระเลย ก่อนจะเล็งปืนมาอีกครั้ง ทาคาฮิสะเห็นท่าไม่ดี เลยหยิบหินขึ้นมาแล้วขว้างใส่ปืนของตำรวจ นายตำรวจเสียจังหวะจนยิงพลาด โยเซฟเห็นแบบนั้นก็รีบอุ้มอูเอฮาระและวิ่งหนีไปทันที นายตำรวจพยายามยิงไล่หลัง แต่ทาคาฮิสะก็เข้ามาขวางไว้อีก จนทำให้เขายิงพลาดเป็นครั้งที่สอง และโยเซฟก็หนีไปจนได้ นายตำรวจโกรธมากและระบายอารมณ์ด้วยการเตะทาคาฮิสะอย่างแรงจนเขาสลบ อิโนะกลับมาสมทบกับฟูจิอิและคุรากิ พร้อมกับบอกว่านายตำรวจคนนี้อาจจะช่วยให้พวกเขารอดก็ได้ ตอนที่ แปด ภาพตัดมาในฝันของทาคาฮิสะ เขาเข้ามาร่วมชมรมเพราะความชื่นชอบในความน่ารักของอูเอฮาระ โดยสมาชิกในชมรมคนอื่นๆ เขาไม่ได้สนใจเลย ตอนที่อิโนะเข้ามาแนะนำตัว ทาคาฮิสะก็พบว่าในมือของเขาถือเลื่อยไฟฟ้าอยู่ เมื่ออิโนะเข้ามาใกล้ ทาคาฮิสะก็ใช้เลื่อยไฟฟ้าฟันไปที่หัวของอิโนะ โดยแม้ว่าหัวของอิโนะจะขาดเป็นสองส่วนแล้ว เขาก็ยังพูดคุยกับทาคาฮิสะอย่างเป็นปกติ ในขณะที่สมาชิกคนอื่นๆ ต่างใช้ชีวิตอย่างสนุกสนาน ทาคาฮิสะนั้นรู้สึกคลุ้มคลั่ง จึงถือเลื่อยไฟฟ้าวิ่งไล่กลุ่มเพื่อนๆ และจังหวะนั้นเอง ทาคาฮิสะก็ตื่นขึ้นมา ก็พบว่าตัวเองกลับมาอยู่ที่ชายหาดแล้ว อิโนะ ฟูจิอิ และคุรากิกำลังรุมกินอาหารอย่างอร็ดอร่อย โดยใกล้ๆนั้นมีเรือยางและนายตำรวจที่เตะเขาจนสลบกำลังนั่งสูบบุหรี่อยู่ โดยนายตำรวจบอกว่าถ้าทาคาฮิสะเข้ามาขวางเขาอีก เขาจะฆ่าทาคาฮิสะทิ้งซะ ทาคาฮิสะถามนายตำรวจว่าเขามาที่เกาะนี้ทำไม นายตำรวจบอกว่าเขามาตามหาคน อิโนะ ฟูจิอิ และคุรากิ เมื่อเห็นเรือยางก็ดีใจมาก ทุกคนอยากจะเอาเรือออกทะเล แต่นายตำรวจใช้ปืนยิงก่อนจนทุกคนตกใจ เขาสั่งให้สมาชิกสำรวจเมืองทุกคนหยิบกล่องลงมาจากเรือ ทุกคนทำตามอย่างงงๆ โดยในกล่องเหล่านั้นเต็มไปด้วยอาวุธมากมาย ปืนหลายชนิด และกระสุนอีกจำนวนมาก นายตำรวจบอกว่าเขารวบรวมสิ่งของพวกนี้มาเพื่อใช้ทำสงครามกับคนบนเกาะ ตอนนี้เขามีอาวุธและเขาก็ได้พลทหารแล้ว อีโนะไม่เอาด้วย เขาไม่ได้อยากเข้ามาร่วมสงครามเลย นายตำรวจยกปืนขึ้นมาและยิงใส่เรือยางจนมันเสียหาย และไม่สามารถใช้งานได้อีก เมื่อไม่มีเรือ นายตำรวจจึงถามพวกทาคาฮิสะว่าจะออกรบหรือจะโทนฆ่า ทาคาฮิสะเดินไปหยิบปืน โดยเป้าหมายของเขาก็คือการตามไปช่วยอุเอฮาระ ทางด้านอุเอฮาระก็ฟื้นขึ้นมาในห้องโถงขนาดใหญ่ที่มืดมากๆ บาดแผลจากการโดนแทงทะลุปากได้ทำการรักษาแล้ว โดยในห้องโถงนั้นมีร่างของเด็กสาวอยู่ในเงามืด เธอบอกว่าเธอเป็นคนทำแผลให้อุเอฮาระ แต่เงาของเธอนั้นบริเวณใบหน้ากลับดูแปลกประหลาด เมื่อเธอกล้าวออกมา อุเอฮาระก็ได้เห็นว่าใบหน้าของเด็กสาวนั้นถูกเอาหน้าหมูมาเย็บติดเอาไว้อยู่ และเด็กสาวคนนี้ก็คือคนที่นายตำรวจตามหาอยู่นั่นเอง ตอนที่เก้า นายตำรวจ ทาคาฮิสะ อิโนะ ฟูจิอิ และคุรากิ กลับเข้ามาในป่าอีกครั้ง คุรากินั้นพร่ำเพ้อถึงบทกวีจนเพื่อนๆรู้สึกรำคาญ ส่วนทาคาฮิสะนั้นคิดแต่เรื่องช่วยเหลืออุเอฮาระเพียงอย่างเดียว แต่ตัวเขาเองและสมาชิกชมรมสำรวจเมืองเก่านั้นหมดแรงแล้ว เขาแทบไม่มีแรงจะถือปืนแล้ว ทางด้านอุเอฮาระได้พูดคุยกับเด็กสาวหน้าหมู เธอบอกว่าเธอชื่ออามิ โดยเธอเล่าว่าเธอเกลียดบ้าน วันหนึ่งเธอไปนั่งที่สถานีรถไฟ และมีชายคนหนึ่งชวนเธอไปอยู่ด้วย ด้วยความที่อามิไม่อยากกลับบ้านเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เธอเลยตามชายคนนั้นไปอย่างง่ายดาย และหลังจากนั้นชีวิตของเธอก็ตกต่ำลง อามิกลายเป็นคนติดยา และวันหนึ่งชายคนนั้นก็ชวนอามิไปทำงานที่เงินก้อนใหญ่มากๆ แต่เมื่อถึงวันงานชายที่ชวนอามิมาอยู่ด้วยก็โดนยากุซ่ากระทืบจนอ่วม ชายคนนั้นบอกว่าอามิเป็นคนอยู่เบื้องหลังของงานนี้ หลังจากนั้นอามิก็เลยถูกพาตัวมาทิ้งที่เกาะนี้ อามิบอกว่าตอนที่เธอถูกพาตัวมา ทุกคนถูกจับและถูกเอาอะไรบางอย่างใส่ในร่างกาย ตัวอามิเองก็บอกอูเอฮาระว่าตอนนี้เธอก็ไม่รู้แล้วว่าหน้าตาของตัวเองเป็นยังไง อูเอฮาระบอกอามิไม่ต้องห่วง หน้าของเธอยังสามารถรักษาได้ และเธอก็บอกว่าก่อนที่เธอจะสลบมีชายคนหนึ่งมาช่วยเธอ ชายคนนั้นมีอาวุธและมีแผลเป็นที่หน้า เมื่ออามิได้ยินแบบนั้นเธอก็ตกใจมาก ทางทีมของทาคาฮิสะเดินออกมาจากป่าจนได้เจอกับโรงงานแห่งหนึ่ง นายตำรวจบอกว่าเขาจะเข้าไปสำรวจในโรงงานก่อน โดยนายตำรวจได้บอกให้พวกทาคาฮิสะรอข้างนอกก่อน เมื่อนายตำรวจเข้ามาในโรงงาน เขาก็เจอกรงขนาดใหญ่ ภายในกรงนั้นเต็มไปด้วยคนที่มีรูปร่างแปลกประหลาด ทุกคนมีผิวที่ผุพอง บางคนชั้นผิวหนังหนามากจนรูปร่างดูไม่ปกติ นายตำรวจพยายามสังเกตแต่ไม่เห็นอามิ นายตำรวจถามคนในกรงว่าอยากจะออกจากกรงไหม ทุกคนตอบว่าอยากออก นายตำรวจจึงบอกว่าเขาจะปล่อยทุกคนออก โดยมีเงื่อนไขเดียวคือ ให้ทุกคนในกรงออกไปฆ่าพวกทาคาฮิสะซะ ถ้าใครไม่ทำเขาจะยิงทิ้งทันที ด้านนอกโรงงาน พวกทาคาฮิสะกำลังนั่งพักกันอยู่ แต่ไม่นานกลุ่มคนในโรงงานก็วิ่งกรูกันออกมาพร้อมกับอาวุธเต็มมือ พวกทาคาฮิสะตกใจมาก เหล่าคนในกรงต่างวิ่งมาจับพวกของทาคาฮิสะ คุรากินั้นถูกคนในกรงคนหนึ่งกระชากผมและล็อกตัวไว้ ชายร่างใหญ่คนหนึ่งง้างขวานขึ้นและสับลงมา ขวานสับลงบนช่วงปากของคุรากิพอดี ฟันของเธอถูกขวานสับจนหลุดออกมา เหงือกล่างกระเด็นหลุดออกมาด้วยแรงสับ ทาคาฮิสะหันไปเห็นก็ตกใจมาก ส่วนนายตำรวจก็นั่งดู พร้อมกับบอกว่าพวกทาคาฮิสะยังไม่ผ่าน ส่วนทางอุเอฮาระได้ยินมาจากอามิว่าหากนายตำรวจผู้เป็นพ่อมาถึงที่เกาะนี้เมื่อไร เกาะแห่งนี้จะกลายเป็นนรกทันที ตอนที่สิบ ขวานที่สับปากคุรากิถูกยกขึ้นมา ปากของคุรากินั้นฉีกจนเกือบถึงใบหู ในขณะที่ชายตัวใหญ่กำลังจะสับคุรากิอีกครั้ง ทาคาฮิสะก็เล็งปืนมาทางเขาเพื่อเตรียมยิง แต่ทาคาฮิสะก็ลังเลที่จะฆ่าคนอยู่ดี ฝั่งอุเอฮาระและอามิที่กำลังคุยกันอยู่ก็พบกับโยเซฟอีกครั้ง โดยครั้งนี้โยเซฟนำอาหารมาให้อุเอฮาระและอามิกิน โยเซฟวางหม้ออาหารไว้ก่อนจะจากไป เมื่อโยเซฟจากไปอุเอฮาระที่หิวจัดก็รีบวิ่งเข้าหาหม้ออาหารทันที อามิพยายามห้าม แต่อุเอฮาระไม่ฟัง เมื่อเธอเปิดหม้อ เธอก็พบว่าในหม้อนั้นคือหัวของคนที่ถูกเปิดกะโหลกออกจนเห็นสมอง อุเอฮาระตกใจแทบอาเจียน โยเซฟกับคาโอรุหัวเราะกับท่าทีของอุเอฮาระ ระหว่างนั้นเองมีเด็กสาวคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น เด็กสาวคนนี้ใส่ชุดนักเรียน ใบหน้าครึ่งหนึ่งของเธอเละ เพราะเธอเอาเนื้อมนุษย์มาเย็บติดใบหน้าไว้ นิ้วทั้งสิบของเธอมีมีดแหลมขนาดเล็กติดอยู่ เธอคนนี้คือมารี ผู้เป็นพี่สาวของคาโอรุ มารีใช้นิ้วติดมีดกรีดหน้าโยเซฟผู้เป็นพ่อ เพราะเธอหงุดหงิดที่โยเซฟกับคาโอรุมัวแต่สนใจผู้หญิง โยเซฟเจ็บหน้ามาก เขาร้องให้คาโอรุช่วย แต่คาโอรุกลับหัวเราะเยาะ อามิอธิบายให้ฟังว่ามารีนั้นเป็นพี่สาวคนโตของครอบครัวนี้ โดยมารีเป็นคนที่โหดร้ายที่สุดในครอบครัวนี้ อุเอฮาระรู้สึกหวาดกลัวครอบครัวนี้เข้าไปใหญ่ ระหว่างที่ครอบครัวโยเซฟกำลังทะเลาะกัน มารีได้ยินเสียงแจ้งเตือนการต่อสู้มาจากทางโรงงาน เธอรู้สึกสนใจมาก เพราะเธอไม่ได้ออกล่าในเกาะมานานแล้ว ส่วนอามิเมื่อได้ยินเสียงแจ้งเตือน เธอก็สัมผัสได้ทันทีว่าพ่อของเธอลงมือทำอะไรบางอย่างแล้ว นายตำรวจที่เห็นว่าทาคาฮิสะหยิบปืนขึ้นมาเตรียมสู้ เขาก็เริ่มสนใจมากขึ้น ทาคาฮิสะยิงไปยังคนที่กำลังจะสับขวานใส่คุรากิ ทุกคนนิ่งกันไปชั่วขณะ เมื่อชายร่างใหญ่ล้มลงไปตาย นายตำรวจดีใจมากที่ทาคาฮิสะได้ยิงคนตาย คนในกรงอีกคนวิ่งเข้ามากัดแขนทาคาฮิสะ เขาใช้ปืนยิงไปที่หัวของชายคนนั้นทันที จากนั้นทาคาฮิสะก็ไล่ยิงคนบริเวณหน้าโรงงานเป็นจำนวนมาก อิโนะเองเมื่อเห็นทาคาฮิสะใช้ปืน เขาก็ใช้ปืนของตัวเองยิงไปยังปลายคางของคนในกรงคนหนึ่ง หัวของคนคนนั้นระเบิดทันที ทาคาฮิสะกับอิโนะยิงคนไปเรื่อยๆ จนฟูจิอิตกใจ แต่คนในกรงพยายามสู้กลับ ฟูจิอิเองก็ไม่ยอมแพ้ เธอใช้ปืนยิงไปใส่กลุ่มคนที่มาจากในกรง คนในกรงทั้งหมดตายไม่เหลือ ฟูจิอิรีบเข้าวิ่งเข้าไปดูอาการคุรากิ เธอพยายามห้ามเลือดแต่ไม่สำเร็จ ทาคาฮิสะรู้สึกกังวลมากที่เขาและเพื่อนๆฆ่าคนตายไปเป็นจำนวนมาก นายตำรวจเดินออกมาและพูดด้วยความยินดีที่พวกของทาคาฮิสะฆ่าคนได้ ฟูจิอิวิ่งมาหานายตำรวจ นายตำรวจบอกว่าการที่พวกของทาคาฮิสะฆ่าคนในโรงงานนั้นทำให้ใครบางคนโกรธ และเมื่อทุกคนหันไปดูก็พบว่ามารีได้มาปรากฏตัวขึ้นแล้ว และเรื่องราวของเกาะปีศาจเล่มสองก็จบลงเพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ลูน่าคงต้องขอลาไปก่อน โปรดติดตามพบกับเกาะปีศาจเล่มที่สามได้ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อยู่กับดิฉันลูน่า วันนี้จะมาแจ้งข่าวดีให้เพื่อนๆทราบนะคะ ตอนนี้ช่องอ้วนน้อยซอยสองของเรานะคะ ได้เปิดบ้านรับสมาชิกแล้วค่ะ แบบ สามสิบห้า บาทต่อเดือน ซึ่งเพื่อนๆจะได้กลายเป็นอสูรจันทราข้างแรม ที่ต้องคอยเก็บเกี่ยวประสบการณ์ความโหด ความสยอง เพื่อจะกลายเป็นอสูรจันทราข้างขึ้นในอนาคต อีกทั้งก็ยังมีอีโมจิของตัวแสบๆเอาไว้ให้ใช้งานด้วย ถ้าหากใครที่อยากสัมผัสรสชาติความโหดแบบจัดเต็ม ไม่มีการตัดเซ็นเซอร์ ไม่มีการเบลออะไรทั้งนั้น รีบๆเข้ามาสมัครเพื่อจะเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเรานะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่สนับสนุนกันมาตลอดด้วยนะคะ